และในที่สุดก็มีอัปเดตเข้ามาสักทีหลังจากที่รอกันมาเกือบปีของจอกันเฉยปรบมือ มาแล้วครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ 114 ซึ่งก็อย่างที่ผมได้เกริ่นกับคุณผู้ชมไปตอนต้นคลิปนะครับว่าคลิปนี้มีอัปเดต และสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็จะมีทั้งปลาตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาและทั้งปลาตัวเก่าที่โดนรีเมค <laughs> แต่ตัวที่ผมอยากจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูมากที่สุดในคลิปนี้ก็เป็นตัวที่ถูกอัปเดตมาเพื่อวันฮาโลวีนโดยเฉพาะคุณผู้ชม ซึ่งโดยปกติแล้วคริสต์มาสจะเป็นหุ่นยนต์ฮาโลวีนจะเป็นโครงกระดูกแบบนี้แต่คริสต์มาสครั้งที่ผ่านมากลายเป็นหมาพันปักแบบนี้ไปแล้วคุณผู้ชมคิดว่าฮาโลวีนครั้งนี้จะมาเป็นตัวแบบไหน <laughs> นึกภาพออกไหมครับคุณผู้ชมถ้านึกภาพไม่ออกงั้นเราไปดูกันเลย ตัวนี้เลยคุณผู้ชม Cheshire Cat นั่นเองนะครับ หมดกันหุ่นยนต์หมดกันโครงกระดูกดูท่าแล้วหมูหมากาไก่คงจะมาครบ <laughs> ซึ่งพื้นฐานของตัวนี้ก็มีพื้นฐานมาจากตัวนี้เลยคุณผู้ชม Catfish หรือว่าปลาดุกนั่นเอง และข้อมูลของตัวนี้เท่าที่ผมไปหาดูนะครับแทบจะไม่มีเลยคุณผู้ชมแทบจะไม่มีข้อมูล แทบจะไม่มีข้อมูลที่แปลเป็นไทย <laughs> แต่ก็ยังพอมีที่แปลเป็นไทยให้อยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกับข้อมูลนั้นกันเลย Cheshire Cat คงไม่มีแมวตัวไหนที่ยิ้มได้สยองเท่านี้อีกแล้วในเหล่าแมวที่เกี่ยวข้องกับตำนานและนิทานแล้วแมวยิ้มสยองหรือ Cheshire Cat ในเรื่อง Alice Adventure in the Wonderland ถือว่าเป็นแมวคลาสสิกที่เด็กๆในสมัยก่อนต้องเคยเห็นและรู้จักกันอย่างแน่นอน Cheshire Cat มีจุดเด่นที่รอยยิ้มที่ดูแล้วชวนให้ไม่น่าไว้วางใจหากพูดอินบุชเป็นแมวที่ทั้งเท่และทรงเสน่ห์มูซาชิโคจิโร่ แต่มันแก๊งล็อกเก็ต <laughs> Cheshire Cat ก็ดูเป็นตัวอย่างแมวตัวร้ายที่ไม่น่าจะไปคุยด้วยอย่างยิ่งไวโฮพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
แวบส่วนฉันนิสเหมียวเหงางา
อย่างต่อมามาดูที่ stat ของยา ดีนะยังอยู่ที่หน้าเลือกตัวละครอยู่ <laughs> เลือดเริ่มต้นของตัวนี้อยู่ที่ 35 คุณผู้ชม damage อยู่ที่ 3 น้ำหนักอยู่ที่ 2.56 กิโลกรัม ความเร็วในการกัด 0.8 ต่อวินาที ส่วน ability ของตัวนี้ถ้าดูจากรูปแล้ว คงไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะครับ เพราะว่ามันคือ ability ช่วยกลืนนั่นเองคุณผู้ชม เอาเลยครับคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกลืนกันเลย Let's go ยาเกิดตรงไหนไม่เกิดมาเกิดตรงนี้ <laughs> คุณผู้ชมครับเริ่มแรกผมคิดว่าคงจะมีแต่ปลาตัวนี้เท่านั้นที่เราสามารถจัดการได้ ผมว่าถ้าเทียบกับขนาดตัวแล้วปลาตัวนี้มันยังใหญ่กว่าตัวผมอีกเอาเรียบร้อยนะครับ damage เข้าทีละ 3.9 อย่าประมาทน้อง <laughs> ขอเลเวล2หน่อยคุณผู้ชมมาเลเวล2จงมาไม่ถึงงั้นต้องอีกหนึ่งตัว ฮึชา ฮึชา ไม่ ทำน้องทำไม ครั้งนี้อย่าแกล้งน้องอีกนะได้มา3เวลแล้วนั่นแหละคุณผู้ชมรีบกินรีบ อยู่ตั้งแต่เลเวลแรกไม่กินมากินเลเวล3เกิดบนบกผมยังพอเข้าใจแต่นี่มีปลามาเกิดกับผมด้วยหนึ่งตัวอันนี้ผมไม่เข้าใจดูดเข้าให้ เกิดบนบกแล้วมีปลามาเกิดด้วยเมื่อกี้ว่าพีคแล้วแต่นี่คุณผู้ชมน้องเดินบนบกได้พีคยิ่งกว่า <laughs> ถ้าปลาตัวเมื่อกี้นี้มันยังเกิดมาให้ผมกินอยู่ผมก็ไม่มีทางลงน้ำหรอกคุณผู้ชมแต่ตอนนี้มันไม่เกิดแล้วไงผมก็เลยต้องลง
Later.
เอาเลยครับคุณผู้ชมครั้งนี้น้องไม่มีทางถูกกลืนเพราะว่าน้องมาพร้อมกับเลเวล7คงยังไม่พอ <laughs> ผมว่าฉลามวาฬตัวเมื่อกี้นี้มันโกงคุณผู้ชมเพราะว่ามันอาจจะมี ability ช่วยกลืนเหมือนกับของเรา แล้วทำไมผมกัดไม่โดนเนี่ย <laughs> ได้อยู่คุณผู้ชมพอได้อยู่แต่อย่าไปเข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้าเดี๋ยวมีแตก มาสิ damage เข้าทีละ11นะครับอ้าวไม่รอด <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมเลเวล7เราสามารถมาเล่นกับอิกทิโอตัวนี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นฉลามวาฬตัวเมื่อกี้นี้มันโกง ขออีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมครั้งนี้มาพร้อมกับเลเวล8แบบซึ่งหน้า ซึ่งหน้าแต่เลือดหายไปครึ่งหลอดถ้าโดนพี่แกสะกิดอีกนิดคงได้สู่ขิตกันเลยทีเดียว <laughs> ตัวนี้ผมขอเลเวล10หน่อยคุณผู้ชมเลเวล10ต้องมีให้เห็นนี่เลเวล10ไปคุณผู้ชม10แบบเป๊ะๆข้างบนนี้มีคุณผู้ชมข้าง เราอยู่กับม้วนหน้ามาหาผมเฉยหาที่ตายแท้ๆ <laughs> นี่ทุกวันนี้ผมนึกว่าตัวนี้มันโดนผู้พัฒนาถอดออกจากแบบนี้ไปแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมเพราะทุกครั้งที่ผมเล่นผมแทบจะไม่เห็นตัวนี้เดินลงน้ำกันเลย แต่ไม่เป็นไรครั้งนี้เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปหาแต่ขอเวลานิดหนึ่งเหมือนน้องจะตีน <laughs> น้องขึ้นมาแล้ว damage เข้าทีละ20คุณผู้ชมไม่มีทางรอดยังไงก็ไม่รอด <laughs> ทีนี้ผมขอลองกลับมาดูกับฉลามวาฬตัวเดิมเพิ่มเติมคือหายไป โอเคไม่ดูดน้องใช่ไหม เลเวล 11 แล้วถ้ายังดูดน้องได้ผมไม่ยอม มานี่จะ นี่ก็ขยันตบเหลือเกิน สงบนิ่ง <laughs> ว้าวมาดูกันคุณผู้ชมว่าฉลามวาฬตัวนี้จะได้กี่เวลแต่อีกตัวนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนได้มา 21 เวลนะครับเพราะฉะนั้นผมขอฉลามวาฬตัวเดียวพอถ้าเอาฉลามวาฬอีกตัวผมจะกลายเป็นพระเจ้า ทีนี้แถวนี้ก็กลายเป็นของผมแล้วคุณผู้ชมนี่วาฬเพชฌฆาต damage เข้าทีละ 82 ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ถูกรีเมคใหม่นะครับคุณผู้ชมได้มา อ้าวหาย เหมือนจะเผลอกลืนลงท้องไปแล้ว ตรงนี้เยอะเลยคุณผู้ชมนี่นะขอเหมารวมนะครับสุกี้หม้อรวม <laughs> เลเวล 27 คุณผู้ชมนี่และตอนนี้ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจะบอกกับคุณผู้ชมแล้วว่ามีตัวละครดึกดำบรรพ์อีกหนึ่งตัวถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ใน map นี้ เลเวล 30 เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปลองกับตัวใหม่เลยกันแล้วกันก่อนที่ผมจะกลายเป็นเทพเจ้าไปมากกว่านี้ เลเวล 30 กับโดลูดอน โดลูดอนไม่ใช่เมกาโลดอน <laughs> หมดกันคุณผู้ชมความเป็นเทพเจ้าของผมที่สะสมมาเรียบร้อย ครั้งนี้ผมขอลองที่เลเวล 15 เลยกันแล้วกันคุณผู้ชมนี่เหมือนจะสู้ได้อยู่นะครับอ้าวตัวยาวสิท่าหันมากัดผมไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมแต่ผมว่าเราอย่าอยู่ตรงนี้กันนานเลยเพราะตอนนี้เมกาโลดอนกำลังว่ายมาหาผมแล้วไม่ ซ้อมไว้ก่อนเผื่อมีจังหวะซิทคอม <laughs> ตัวนี้อยู่ห่างจากเมกาโลดอนคุณผู้ชมนี่นะเลเวล 20อ้าวอ้าปากค้างไปแล้ว <laughs> สวยอย่างง่ายได้มา 24 เวลคุณผู้ชมยังไม่พอตัวนี้เหมือนจะใหญ่โอ้ใหญ่เป็นพิเศษคุณผู้ชมใหญ่เป็นพิเศษ <laughs> แล้วยังไงล่ะเอาตัวเราก็เท่าๆกันคิดว่าผมจะกลัวอย่างนั้นหรือนี่อ้าวเหมือนว่าแถวนี้เขาจะตั้งหม้อสุกี้เอาตัวนี้ ทีเดียวแตกคุณผู้ชม <laughs> ไม่อย่านะ เมื่อกี้นี้มันเกิดขึ้นเร็วมากคุณผู้ชมผมกำลังจัดการกับตัวข้างล่างอยู่พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีโอ้โหตัวบัลเริ่ม <laughs> ฮันแน่ว่ายเข้ามาหาผมแบบนี้อย่าบอกนะว่าตัวเมื่อกี้นี้คือตัวนี้ ไม่น่า ว่ายเข้ามาหาผมเหมือนมั่นใจว่าจะสามารถจัดการกับผมได้แต่ก็เป็นอย่างที่เห็นคุณผู้ชมส่วนตัวที่กินผมก่อนหน้านี้ผมยังหาไม่เจอเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ผมขอมาหาเวลเพิ่มก่อนละกันเพราะผมก็ไม่มั่นใจว่าเลเวล41จะสามารถจัดการได้ไหม ขออีกตัวคุณผู้ชมเพื่อความสบายใจ <laughs> นี่ได้มา43เวลสติงโซซอรัสจะไปไหนไม่ให้หนีเรียบร้อยได้มา44เวลส่วนอีกตัว ย่าเหมือนผมจะเจอแล้วคุณผู้ชมขอซิกแซกหน่อยซิกแซกแล้วเอา พอกันทีคุณผู้ชมกับโคโนซอจะมาจัดการกับวานสเปิร์มก่อน จะมาฝากวานสเปิร์มจัดการให้ <laughs> ไม่มีทางรอด กัดไม่โดนแต่ผมเนี่ยกัดพี่โดนแน่ๆถ้าอย่างนั้นผมขอมาหาเวลกับวานสเปิร์มก่อนก็แล้วกัน ย่า ซึ่งนะโอ้700คือแตกไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> เลเวล59ครั้งนี้ผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะขนาดตอนที่ผมเลเวล50โคโนซอมันยังว่ายเข้ามาหาผมอย่างมั่นใจ ครั้งนี้ผมว่าได้คุณผู้ชมครั้งนี้แหละผมว่ามันหันหลังอยู่ นี่ขนาดหันหลังอยู่ damage ยังเข้าผม800ถ้าเข้าตรงๆผมคงได้ไปหวัน <laughs> นี่ damage หนักกว่าวานสเปิร์มตัวเมื่อกี้นี่อีกคุณผู้ชม พอจบกันสักทีกับโคโนซอ อะไรข้างหน้าเหมือนผมจะเห็นเงาคุณผู้ชมฮันนา มาลองดูกันเลยดีกว่ากับเวล61นะครับมาลองดูกันเหมือนจะว่ายหนี <laughs> มาหาผมก่อนเอาแล้วคุณผู้ชมว่ายมาแล้วเปิดก่อนได้เปรียบอ้าวพลาดเหมือนจะพลาดคุณผู้ชมงั้นก็เสร็จผมสินี่แตกอย่างง่ายได้ <laughs> ให้กัดก่อนครั้งนี้โอ้โหเข้า400คุณผู้ชมถามจริงผมกัดเข้า 2,000 โอ้โหลาก่อน ทีนี้บอสตัวนี้ก็ไม่ต้องลุ้นกันเลยคุณผู้ชมมาลองดูกันนี่ damage เข้าทีละ 2,000 เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแตกเรียบร้อย <laughs> เอาโอเค พี่เกาะนะครับนี่เลยไททันอีกทิสนะครับไม่รอดเหมือนกันเกาะพี่ก็ไม่ได้ช่วย เหมือนว่า จะไม่เกิดตรงนี้แล้วนะครับบอสอีกหนึ่งตัว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมผมว่าตอนนี้ไม่มีใครที่จะสามารถมาเทียบชั้นกับผมได้แล้วแม้แต่เมกาโลดอนก็ยังโดนผมกลืนแบบนี้ <laughs> เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้น้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า